ทุกคนคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า นะคะ เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนจะพาทุกคนมองไปทางนู้นค่ะ มองเห็นแสงสว่างทางนู้นไหมคะ นั่นคือบ้านน้องชายค่ะ บ้านสวนน้องชายนะคะ นี่นี่นี่มองเห็นไหมมองเห็นน้องชายไหมคะ <laughs> น้องชายเรียกไปทานข้าวเย็นค่ะทุกคน เดี๋ยวรักจังจะเดินข้ามสวนไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมืดไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีแสงสว่าง แล้วจังจะถือไฟไปด้วยค่ะทุกคนปะตามรักจังไปค่ะ ไปทานข้าวมื้อเย็นที่บ้านน้องชายกันค่ะ นี่รักจังอยู่บนบ้านนะคะ ทุกคนยังไม่ได้ลงไปนี่ค่ะ นี่มีน้องเดียวไก่น้องเดียวนอนอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นน้องเดียวกับน้องไข่หวานไหมคะอ่า แล้วส่องไปทางนู้นค่ะ นั่นคือบ้านน้องชายค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปบ้านน้องชายค่ะ รักจังต้องเดินผ่านสวนของพี่สาวไปนะคะ เพราะว่าสวนพี่สาวก็จะเชื่อม ติดกันอ้าวไฟดับ <laughs> ไฟดับ ไฟดับ แสงสว่างไม่พอค่ะทุกคน พอดีว่ารักจังไม่ได้ชาร์จไฟโซลาร์เซลล์ไว้นะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดด้วย เลยมืด ตอนนี้เดินตามทางมืดๆไปนะคะ แต่พอมองเห็นแสงไฟค่ะ พอดีน้องน้องชายมีไฟโซลาร์เซลล์ส่องอยู่นี่น้องหมามารับ น้องมีบุญเหรอลูกอ่ะปะน้องมีบุญปะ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 ไฟมืดไฟดับกระทันหัน <laughs> ใช่มองเห็นอยู่ ถ้าไม่มีอะไรมาขัดขวางเส้นทางเท้า <laughs> มองเห็นอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปได้ค่ะ หวัดดีจ้าลูกหวัดดีลูก หลานสาวนะคะ ลูกของน้องชายค่ะ ทักทายสวัสดีอ่ะปะ เดินตามกันมา น้องมีบุญไปรับแล้วเมื่อกี้น้องมีบุญไปรับแล้ว ไฟดับกระทันหันมันชาร์จไม่พอ มาถึงแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้สองคลิปมาเรื่อยๆนะคะ ตามทางมา วันนี้ถึงบ้านสวนน้องชายแล้วค่ะ มาทานอาหารมื้อค่ำกันเช่นเดิมค่ะ วันนี้พิเศษที่สุดมีพ่อมาด้วยนะคะ เอ๊ะวันนั้นพ่อพ่ออยู่ไหม
ไม่อยู่
วันที่เราลงคลิป
ไม่อยู่ค่ะ
เนาะ แต่วันที่เอ้าวันนั้นที่พ่อมาอีกวันไม่ได้ทำคลิปหรอ วันนี้พ่อมานั่งกินข้าวมื้อเย็นกันด้วยนะคะ มื้อเย็นมื้อค่ำค่ะ
ยัง
เมนูวันนี้ก็จะมีอะไรเด็ดๆพิเศษค่ะ
ลาบนก
นี่คืออะไร
ลาบนก
ราบนกค่ะทุกคน นกอะไรนกอะไร
นกไก่นา
นกไก่นาทุกคนรู้จักไหมคะ
นกกวัก
ราบนกนะคะฝีมือน้องชายค่ะ
นกกวัก
ฝีมือกุ๊กคนนี้นะคะเขาทำอร่อยมาก ส่วนอันนี้คือเขาเรียกอะไร
ข้าวไหม ซอยจุ
อ๋อซอยจุทุกคนมีซอยจุด้วยนะคะ แต่ว่า <laughs> กินไม่เป็นหรอกค่ะ แต่โชว์ให้ให้คนที่กินเป็นนะคะ นี่ซอยจุค่ะทุกคนหน้าตาแบบนี้นะคะ ซอยจุจริงๆไหมเนี่ยค่ะ
ข้าวไหม
ซอยเล็กๆแล้วก็มีตำเส้นเล็กจานเบ้อเร่อเหมือนเดิมค่ะ เมนูนี้เด็ดเด็ดค่ะ ทานวันไหนก็อร่อยวันนั้นนะคะ ถ้าทานวันนี้อร่อยพรุ่งนี้ไม่ใช่ค่ะ ฝีมือน้องสะใภ้ค่ะ น้องเก๋คนสวยนะคะทำให้มาชิมกัน ทานกันเพื่อความอร่อยอร่อยค่ะทุกคนอบอุ่นอีกนะคะ วันนี้มื้อนี้ค่ะ มาทานกันทานกัน
ตักให้แม่หน่อยลูกตามเส้นเล็ก
โอ้ คือคือทาแป้งหอมแถคนนี่
พร้อม
เออสาวหลักสาวหลงได้นี่
ผู้บ่าว ผู้บ่าวเนาะ
เอ๊ะแต่เส้นเล็กเขาไปรักแบบ
<laughs> มีแซวพ่อ
แป้งเย็นแป้งเย็น
เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะทุกคน
หน้าร้อนมันดีละ
พ่อทาแป้งหอม พ่อชอบทาแป้งหอมเวลาพ่ออาบน้ำเสร็จนะเดิน
มันมีอันนี้อยู่
หอมมาแต่ไกลเลย
เออ
อยู่ในสวนก็ได้กลิ่นหอมแล้ว
แป้งตางูก็หอมนะคะ
ไอ้อร่อยเทตักบ้าง
อ่าขอบใจมาก น้องชายตัก
เทตัก
เอ่ออะไรนะตำเส้นเล็กให้ค่ะ
ตำเส้นเล็ก สุดยอดใครก็ชมว่าตำเส้นเล็กอร่อย
อืมอร่อย
เป็นอาหารพิเศษอ่ะ
เมนู
ตำเส้นเล็กอร่อยค่ะ
เป็นเมนูพิเศษ
เมนูประจำร้าน
ทุกคนแต่ก่อนเชื่อไหมว่าพอเพิ่งจะรู้ว่ามันมันมีเมนูนี้ตอนที่เมื่อปีที่แล้วนี่เองคือจริงๆมันมานานแล้วใช่ไหม
มีมา
เมนูนี้มีมานานแล้วใช่ไหม
มีมี มีมาสักพักแล้วค่ะ
คือ <laughs> คือพี่อ่ะไปหลงอยู่ทางไหนก็ไม่รู้ก็คือไม่ค่อยได้กินอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นเขา <laughs> เพราะส่วนใหญ่กินแต่อาหารแกงแกะค่ะทุกคนพอดีว่าวันนั้น ลูกชายค่ะอ่าทำตำเส้นเล็กให้กินก็เลยงงว่ามีด้วยเหรอปรากฏว่ามีค่ะแล้วเขาก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยด้วย
พอกินปูไหม
อืมอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะลองกินลาบนกนะคะทุกคนลองกินลาบนก
พ่อกินก้อย
ปลาลักปลาลักเขาก็ชอบนะซอยจุ
ลาบนก
มีกันเคี้ยว
อืม
ชอบชอบดู
<laughs> ทุกคนตอนนี้เราทานข้าวอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงพ่ออิ่มไหมมื้อนี้อร่อยไหม
อร่อยแซ่บแซ่บ
อร่อย <laughs> แซ่บ
แซ่บ
แซ่บมากๆเลยค่ะวันนี้พ่อได้มาทานด้วยนะคะเป็นอาหารที่ถูกใจนะคะแล้วก็วันนี้เราจะล่ำลากันแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็พ่อมาอยู่ในคลิปด้วยนะคะทุกคน
ล้างไปเลย
น้องชายคนกลางค่ะน้องสะใภ้คนกลางค่ะน้องชายคนเล็กค่ะน้องสะใภ้คนเล็กค่ะแล้วก็หลานสาวค่ะน้องมิ้นนะคะแล้วก็หลานเขยค่ะน้องแมนคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ